เธอคนนี้ครับกลับมาพร้อมซิงเกิลใหม่ LOCATION ครับสำหรับพลอยชมพูที่ก็ทุ่มทุนไปเกือบ2 ล้านบาทในการทำเพลง แล้วก็ยกกองถ่าย MV เนี่ยไปถึงภาคใต้เลยนะฮะ 6 วันรวด แถมเสื้อผ้าที่ใช้ในการถ่ายทำ MV เนี่ยก็มากกว่า 10 ชุดครับ งานนี้เธอบอกว่าก็ได้หนุ่มสุดฮอตนะครับอย่างพร้อม ราชภัทรเนี่ยนะครับมาร่วมร้องในเพลงด้วยเป็นยังไงลองสัมภาษณ์เธอดูครับ
ถ้าใจตรงกันเธอก็แวะมาก่อน Baby I'ma send you my location สิ่งให้เธอไว้ถึงเมื่อไรก็เข้ามานะ
สนุกค่ะเขาก็เป็นคนที่แบบอารมณ์ดี alert แบบ energy เยอะมาก คือจริงๆ ก่อนที่เราจะแต่งเพลงนี้ด้วยซ้ำอะคือเราคิดไว้แล้วว่าเพลง comeback เราอยากจะให้มันมีใครมา featuring ด้วย แต่ว่าทีนี้ตอนนั้นเรายังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะเป็นใครดี เพราะว่าเราต้องการคนที่แบบมีความสดใหม่แล้วก็แบบ feel วัยใกล้เคียงกันอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วด้วยความบังเอิญเราเห็นเพลงเขาใน YouTube พอดีในช่วงนั้นก่อนที่จะเริ่มทำงาน แล้วก็เลยติดต่อไปก็เลยได้ร่วมงานกันค่ะ เขาชวนทุกคนคุยเขาเป็นกันเอง friendly เราเองก็สนุกกับการทำงานของเขาด้วยค่ะเขาแบบ energy ล้นเหลือมาก <laughs> เพลง LOCATION ก็เป็นเพลงที่หนูทำหลังจากที่สิ้นสุดสัญญากับค่ายเก่า แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ปั้นค่อนข้างจะหลายเดือนอยู่เหมือนกันก็เพิ่งปล่อยไปก็ feedback ก็ดีค่ะ ก็ดีใจที่แฟนๆชอบกัน ต้องบอกก่อนว่ามันเริ่มต้นจากเงินแค่ 40,000 บาท ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้ cover แม้แต่ในส่วนของเพลงตัวเพลงด้วยซ้ำแต่เหมือนกับว่าเราก็ ทุกคนก็แบบเข้าใจสถานการณ์เราก็เลยแบบทำ demo กันไปก่อน แล้วพอเราทำ demo ปุ๊บเราส่งไปให้ทีม production เขาก็แบบลองเขาก็คุยกับเราว่าลองเอาไปขายกับสปอนเซอร์ไหมเผื่อว่าจะทำงานได้สเกลใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เลยแบบอ่ะแยกทีมกันไปหาสปอนเซอร์กัน2ทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสรุปก็คือพอเราขายงานไปมันก็ได้หมดเลยชุดเยอะ <laughs> ใช่ค่ะมี10กว่าชุด ใช่ก็แต่ว่าก็สนุกดีเพราะเราไม่เคยถ่าย MV ที่แบบชุดเยอะขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ถ่ายหลายวันมากขนาดนี้ด้วย อันนี้งานนี้ก็ถ่าย 6 วันที่กระบี่ทำงานจริง ๆ 10 วัน เพราะว่ามันจะมีช่วงแบบคั่นกลางด้วยที่เราทำงานให้สปอนเซอร์ต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ก็เป็นโปรเจกต์ที่เหนื่อยแต่สนุกค่ะ <laughs> คือด้วยความที่มันเป็นคอนเซ็ปต์ location เราก็ต้องการที่จะให้มันมี location ที่แตกต่างกันอะไรอย่างงี้ค่ะ ซึ่ง แบบเราก็เลยคิดว่า เออเราอยากจะเปลี่ยนให้มันหลากหลาย look เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราส่วนตัวเราก็ชอบทำอยู่แล้วด้วยในชีวิตประจำวันแบบว่าแต่งลุคนู่นลุคนี้อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยเหมือนกับเราก็หา reference ให้สไตลิสต์เขาช่วยปรับดูว่าอันไหนที่มันสามารถเข้ากับฉากใน storyboard ได้บ้าง ก็ช่วยกันทุกฝ่ายค่ะ <laughs> พลอยชมพูก็อยากจะขอฝากซิงเกิล LOCATION ที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ ตอนนี้ยังสามารถฟังได้แค่เฉพาะใน YouTube อย่างเดียว เพราะ streaming ยังเปิดฟังไม่ได้ <laughs> ด้วยปัญหา <laughs> ที่หนูมีอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ฟังใน YouTube เอาละกันค่ะ <laughs> แล้วก็ ซิงเกิลต่อไปก็กำลังเตรียมอยู่ค่ะ น่าจะได้ฟังเพลงซิงเกิล2ของปีนี้ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Inside HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Inside HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ